มีครั้งหนึ่งนะที่ไปเกาะเต่าไฟไหม้เรือซีกนั้นเมียผมนั่งอยู่นี่เรื่องจริงนะครับถ้าเป็นผัวคนอื่นแต่นี่พูดตลอดนะ ว่ายน้ำไม่เป็นอยู่แล้วอยู่เฉยๆถ้าช่วยได้เข้าไปช่วยนะมันต้องมีใครตายสักคนหนึ่งลูกสองคนต้องอยู่นะถ้าไปช่วยถ้าตายคู่ที่ลูกจะอยู่ได้ไงว่าสองคนนี่บอกไว้ก่อนเลยทีนี้มาเกิดเหตุการณ์จริงแบบนี้เลย ผมไม่วิ่งเข้าไปนะในห้องที่ไฟไหม้แต่พอดีเขาดับทันเขาดับทัน ถ้าคนอื่นเขาต้องวิ่งเข้าไปนี่เตรียมตัวโดดด้วยนะ ใส่เสื้อชูชีพแล้วโดด
ค่ะ
คือไม่ห่วงเมียด้วย ห่วงลูกสองคน ถ้าเข้าไปช่วยมันปั๊บต้องสำลักควันตายไปกับ ลูกสองคนอยู่ไงอันนี้คิดเฉยๆแต่บุ๊กพูดกับเมียตลอดเลยนะอันนี้ผมคิดดีหรือคิดไม่ดี
ถูกต้องสามารถทำได้แบบนี้คิดไม่ผิดเลยเพราะว่าเราต้องเลือกเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ก่อนสิ่งที่เป็นโทษ เพราะฉะนั้นประโยชน์ตอนนี้คือลูกโทษเนี่ยถ้าเข้าไปอาจจะตายคู่แล้วลูกจะอยู่ไม่ได้อันนี้จะเป็นโทษมากกว่าเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษมากกว่ากันและอีกอย่างหนึ่งมีการตกลงกันไว้ก่อนแล้วถูกต้องป่ะ
ผมคุยทุกครั้งเวลาข้ามฟากข้ามขึ้นเรืออะไรพวกเนี้ยผมจะไม่ช่วยแล้วยิ่งถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นมันจะชอบอยู่ด้วยกันแล้วมันจะชอบเกาะกันภาษาอีสานเรียกไส้ตายอ่ะไส้ตายมันก็เกาะไปเรื่อยอ่ะมันก็ไม่รู้อ่ะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนั่นนะ